ขอบคุณน้องเบลล่าที่ร่วมสนับสนุนมูลนิธิองค์กรทำดี หนึ่งล้านบาท น้องบอกว่าหนูรู้พี่บุ๋มช่วยจริง และอยากสนับสนุน อยากช่วยเหลือผู้ประสบภัย ให้ได้ผ่านสถานการณ์น้ำท่วมไปได้ สงสารชาวบ้านที่ต้องเจออะไรแบบนี้ บุ๋มขอขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ สวยและยังใจดี ไม่แปลกใจทำไมคนรักน้องเยอะ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บุ๋มปนัดดากราบหัวใจเบลล่าราณี โอนเงินช่วยน้ำท่วม พร้อมคำพูดซึ้งใจ ไม่แปลกใจทำไมคนรักน้องเยอะจังค่ะยังคงต้องการความช่วยเหลือสำหรับวิกฤตอุทกภัยที่เกิดขึ้นภาคเหนือ ซึ่งเรียกว่าครั้งนี้เชียงใหม่ รับไม้ต่อจากเชียงราย น้ำท่วมหนักในรอบ ห้าสิบ ปี และในบางพื้นที่ท่วมถึงเอว ยังรอคอยขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ และล่าสุดค่ะมูลนิธิของบุ๋มปนัดดาที่ยังคงเข้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง อีกทั้งทางมูลนิธิยังเปิดรับบริจาคทั้งอาหารและเงินที่จะนำไปช่วยพี่น้องที่กำลังประสบภัยในตอนนี้ และล่าสุดบุ๋มได้เผยเรื่องราวของนางเอกสาวสวยขวัญใจคนไทยที่ร่วมบริจาคเงินผู้ประสบภัยในยอด หนึ่งล้านบาท ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือเบลล่าราณีนั่นเอง โดยได้มีการเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณน้องเบลล่าที่ร่วมสนับสนุนมูลนิธิองค์กรทำดี หนึ่งล้านบาท น้องบอกว่าหนูรู้พี่บุ๋มช่วยจริง อยากสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ผ่านสถานการณ์น้ำท่วมไปได้ สงสารชาวบ้านที่ต้องเจออะไรแบบนี้ บุ๋มขอขอบคุณมากนะคะ น้องสวยและยังใจดี ไม่แปลกใจทำไมคนรักน้องเยอะจัง